เปิดตำนานเป้าเก็งเต๊งบ่อนไก่เล่ม 1 เรื่องที่ 16 แรงหนุนบุญสัมพันธ์ คติธรรมของครูบาเซนคือ จนแล้วอาย มิใช่เซน เสมือนดั่งแสงจากประภาคาร นำทางในยามมืดมิดกลางทะเลลึก เวิ้งว้างกว้างไกล ไร้ขอบเขต เพื่อธรรมนาจักรแห่งกิจกรรมธรรมทานนี้จะดำเนินต่อไปตามเป้าหมาย เส้นทางพุทธภูมิ อมิตพุทธ สหายเอ๋ย อีกไม่นานจะถึงเทศกาลถือศีลกินผัก หรือถือศีลกินเจของชาวจีนโพ้นทะเลในเมืองไทย ซึ่งต่อมาได้เป็นที่นิยมมากขึ้น และลูกหลานไทยต่างชื่นชมยินดี เข้ามามีส่วนร่วมกับเทศกาลนี้ด้วย จึงขยายวงกว้างกระจายออกไป เป็นที่น่าชื่นชมยินดี ปีนี้อาจารย์ธีรธาตุมีความปิติอย่างยิ่งและนึกไม่ถึงว่าสหายธรรมในครั้งอดีตนานมาแล้ว มีบุคคลที่ยังคงอยู่ในความทรงจำที่ดี ครั้งเมื่อยังเป็นหนุ่มอยู่ ที่มีโอกาสพบปะกันหลายครั้ง ที่ร้านหนังสือสุวิชานนท์ สามยอดกรุงเทพ จำหน่ายหนังสือท่านพุทธทาส และมีโอกาสสนทนาแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องจีนๆ ท่านผู้นี้คือ คุณจุติบุญสูง คหบดีผู้ใจบุญ เมืองตะกั่วป่าและคุณผู้ชงบุญสูง ที่มาเยี่ยมที่โรงเจแห่งนี้2ครั้ง และต่อมาอาจารย์ได้ไปเยี่ยมคุณผู้ชง ที่อาสมบุญสูงบางสักตะกั่วป่าเช่นกัน มาถึงปีนี้ด้วยแรงหนุนบุญสัมพันธ์ที่มีต่อกัน จึงเป็นเหตุให้ทายาทคุณชาตาบุญสูง ผู้เป็นอภิชาติบุตรของคุณจุติและคุณผู้ชงบุญสูง เกิดกุศลจิตยินดีมอบเก้าอี้สีแดง อังอังเฮงเฮง มาให้โรงเจนี้จำนวน200ตัว และได้ใช้ทันในงานทิ้งกระจาดที่ผ่านมาและงานกินเจปีนี้เก้าอี้แดงนี้จะถูกวางไว้เพื่อรับสมาชิกของโรงเจได้อย่างเพียงพอ ฉันขออาสาเพื่อบอกกล่าวว่าอาจารย์ธีรธาตุได้ชี้ขุมทรัพย์ทางปัญญา ให้ฉันพิจารณาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตบนเส้นทางโพธิสัตว์ภูมินั้น จะต้องบำเพ็ญบารมีด้วยกิจกรรมที่ถนัดให้ระวังการไปรบกวนให้เขาต้องเสียสละเงินทองโดยที่เขาไม่เต็มใจ แต่ต้องจำยอมให้นั้นจะเป็นการบังคับวิญญาณเขา ถ้าเลี่ยงได้ให้เลี่ยงเสีย แล้วตั้งหน้าทำงานต่อไป เพื่อบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ ดังนั้นในภาวะของโรงเจได้มาถึงจุดแห่งความเป็นจริง ตามสภาพสังคมที่เป็นอยู่นั้น อาจารย์และฉันยังคงทำหน้าที่ที่เกี่ยวกับกิจกรรมธรรมทานต่อไป ด้วยจิตที่มั่นคง เข้มแข็ง อยู่อย่างเรียบๆ ภายใต้สโลแกนของเซนนั้น มีอยู่ข้อหนึ่งกล่าวว่า จนแล้วอาย ไม่ใช่เซน เมื่อพอใจเซนแล้ว กายอยู่ได้ตามปกติแล้วจิตใจต้องอยู่รอดด้วย ยังมีโอกาสแบ่งเวลา ทำความเข้าใจตัวเองให้ชัดยิ่งขึ้น จากนั้นต้องทำความเข้าใจผู้อื่นด้วย ชีวิตนี้จึงจะรอดปลอดภัยในภาวะสังคมแห่งมายา ความเป็นมายานั้นคือความจริงในสังคมแห่งโลกียชน ซึ่งเป็นอยู่ดังที่เห็นในทุกวันนี้ อมิตพุทธ ส.ธโนฆาภรณ์ 3 กันยายน 2562 เวลา 22:17 น.